ขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวหน้าคม ปูไปรยาลุนเบิร์ก ที่ล่าสุดถือฤกษ์ดีวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เข้าพิธีวิวาหวานกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวต่างชาติ ที่ลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา เข้าพิธีวิวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกสาวหน้าคม ปูไปรยาลุนเบิร์ก กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวต่างชาติ โดยทั้งสองคนถือฤกษ์ดีวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ที่ลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา โดยได้ ป้องวินิต ช่างแต่งหน้ามือทอง ได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานสุดชื่นมื่น พร้อมเขียนข้อความว่า ดีใจกับลูกสาวแอดปรายลันแบก สำหรับปูไปรยา เคยเผยเส้นทางความรักกับหวานใจ ในรายการแฉ แม่เจอแล้วบอกว่าน่าจะเป็นสเปคปู ก็เลยแนะนำตอนนั้นก็บ่นแม่เหมือนกันว่าหาเองได้ แล้วตอนนั้นก็ไม่มีใครตัดใจแล้วไง ช่วงก่อนโควิดด้วยก็ไม่อยากคุยกับใครเลย ความสัมพันธ์เริ่มจากการเป็นเพื่อน ก็คุยกันก็เริ่มสนิทขึ้นกลายเป็นคนที่ปรับทุกข์คุยกันตลอด ตอนที่พ่อปูป่วยทำบอลลูนหัวใจแล้วตอนนั้นปูอยู่อเมริกาก็เป็นเขาที่เข้าไปดูแล ไม่เคยมีใครทำให้ปูและครอบครัวแบบนี้ ทั้งที่ไม่ได้รู้จักเราดีแต่กล้าไปเฝ้าพ่อเราอันนี้ดี อะไรที่มันเป็นของเรามันก็หนีไม่พ้น อะไรที่มันไม่ใช่ฝืนแทบตายมันก็ไม่ใช่ อะไรที่เป็นของเรามันก็จะง่ายเลย อยากบอกผู้หญิงเคล็ดลับในการหาความรักอะไรที่มันง่าย ไม่ต้องพยายามมากนั่นแหละ ใช่อะไรที่เราต้องเปลี่ยนตัวเองมากๆอันนั้นไม่ใช่ เคยรู้มาก่อนไหมว่าผู้ชายคนนี้รวยขนาดนี้ ไม่รู้จริงๆที่ผ่านมาคนจีบมันก็แนวนี้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ประทับใจที่สุดในชีวิตก็คือคนที่รับฟังเราจริงๆ รับฟังทุกปัญหาเป็นคนตั้งใจทำงาน เป็นคนไม่เล่นโซเชียลวันๆทำงานอย่างเดียว การที่เราได้เจอคนที่มีวินัยในการทำงานเท่ากับเรา เพราะปูก็มีวินัยในการวิ่งหางาน วิ่งหาความฝันมันก็เลยเข้ากันได้ เพราะเป็นคนที่ทำงานหนักทั้งคู่ ที่ผ่านมาต้องอธิบายตลอดว่าทำไมต้องไปทำงาน แต่ตอนนี้ไม่ต้องอธิบายแล้ว เพราะทั้งคู่รู้ว่างานคือสิ่งสำคัญ อย่างที่ปูบอกว่าเขาเป็นคนแรกที่ไม่เล่นโซเชียล เขาเป็นคนที่ไม่แคร์ว่าต้องลงรูปคู่ ไม่แคร์อะไรเลยมีตัวตนที่อยู่นิ่งๆแล้วก็จีบแบบเงียบๆ จีบแบบการรับฟังโทรคุยไม่หวือหวาไม่มีการไปกินข้าว ซื้อดอกไม้วันวาเลนไทน์ก็ชวนทีมงานปูไปกินข้าวด้วย เขาเป็นคนรักครอบครัวรักเพื่อนรักทีมงานปู เป็นคนอบอุ่นและเป็นคนดีมาก